ครับสำหรับวีซ่าฟรีเนี่ยแน่นอนเลยครับส่งเสริมการท่องเที่ยวไปเชิงบวกทั้งสองฝ่ายครับทั้งไปและทั้งมานะครับก็ถ้าวีซ่าฟรีแล้วเนี่ยแน่นอนที่อีกส่วนที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศต่างมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ การสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั้นเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยว ก็ก็ไปมาหาสู่กันมากขึ้นครับ คือ ตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาก็เกิด โควิดนะฮะ ที่สามปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนักท่องนักท่องนักท่องเที่ยวจีนก็มาประมาณสามล้านห้าแสนคนนะ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ตามเป้าที่ ที่ตามการท่องเที่ยว ตั้งเป้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าปีนี้เนี่ยก็น่าจะดีขึ้น เยอะเลยครับเพราะว่า เรื่องโควิดเนี่ยผมคิดว่าทางจีนเนี่ยน่าจะปรับตัวได้แล้วแหละครับ นะเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะแม้แต่แง่เศรษฐกิจ เกิดกับสงคราม เทคโนโลยีเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะขัดแย้งทางภูมิภูมิรัฐศาสตร์นี่อาจจะเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วน ทำให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาอาจจะไม่ตามที่เราคาดการไว้ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าปีเริ่มปีใหม่นี้แล้วเนี่ยแล้วก็พร้อมๆกับ มี มีการให้วีซ่าฟรีทั้งสองฝ่ายแล้วนั้นเนี่ยนะแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยเราไปทำตลาด ทางแอตตาก็ไปทำรถโชว์ร่วมกับการท่องเที่ยวไทย สร้างความเชื่อมั่น เอ่อให้นักท่องเที่ยวจีนผู้ประกอบการจีนเข้าใจประเทศไทย เชิงบวกมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะมีข่าวสารที่โลกออนไลน์ของเขาเนี่ยอาจจะพูดถึงประเทศไทยไม่ปลอดภัย
ค่ะ
นะครับก็ตอนนี้พวกเราสร้างเชื่อเชื่อสร้างความเชื่อมั่นไปแล้วนะเนี่ยนะพร้อมๆกับเราได้ ได้มีวีซ่าฟรีทั้งสองฝ่ายแล้วนะเนี่ยผมคิดว่าเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวนะดียิ่งขึ้นครับ ครับก็พยายามจะบอกว่า บริษัททัวร์หรือเอเจนต์ทัวร์หรือกรุ๊ปทัวร์เป็นหัวใจสำคัญ ที่การทำตลาด แต่ละมณฑลเมืองเอกเมืองรอง จำเป็นต้องมีอยู่แล้วก็บริษัททัวร์เหล่านั้นเนี่ยเป็นที่กลไกที่ขับเคลื่อนการนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวไทยเป็นหัวใจหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาเขานะครับต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งไปทำตลาดแล้วก็ ตลาดที่ดีและมณฑลที่เป็นหลักนะครับ สร้างความเชื่อมั่นกลับมาให้ได้ นะครับอันนี้ก็หลักๆสำคัญอยากจะให้ทางรัฐบาลเอางบประมาณไปช่วยกัน นะครับ เพราะการลงทุนการทำตลาดจำเป็นต้องมีไม่ใช่บอกว่าอยู่ดีๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมากันเองเลย มันไม่ใช่ต้องมีคนการทำตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก่อนหน้านี้เคยพูดว่าประเทศไทยอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องทำอะไรก็นักท่องเที่ยวก็มากันนะไม่จริงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดแบบนี้มันไม่ถูกต้องแล้วแหละเขาการการทำตลาดเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยทั่วโลกก็แข่งขันกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราดีเราต้องทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับแข่งขันกับนานาประเทศได้ นะครับแม้แต่เราเน้นเรื่องความปลอดภัย ต้องเน้นจริงๆเรื่องบริการเราดีอยู่แล้วต้องเน้นให้มากกว่านี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งสำคัญที่สุดว่าอนาคตต่อไปนักท่องเที่ยว จีนหรือนักท่องเที่ยวทั่วโลกจะเข้ามาท่องเที่ยวไทยมากขึ้น นั้นคือแต่ละจังหวัด หรือผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจำเป็นต้องเอาใจใส่ นะครับ ดูความปลอดภัย กวดขันเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการแต่ละที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆอันนี้ก็อยากจะให้ช่วยกัน นะครับเพราะรัฐบาล ชุดนี้ปัจจุบันนี้ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแต่ว่าไม่ใช่รัฐบาลให้นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเต็มที่แล้วนั้นเนี่ยก็อยากจะให้หน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ช่วยกัน นะครับช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นช่วยกันบริหารจัดการ ที่ขาดตกบกพร่องส่วนไหนที่ขาดอยู่ต้องต้องเติมเต็มและทำให้ดียิ่งขึ้นครับ